แนะนำตัวนิดนึง
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ EADDY นะครับผมจากทีม Buriram United Esports ครับ อายุปีนี้ก็ 21 ปีแล้วครับ
เดี๋ยวให้น้องภูนะ หรือว่าน้อง EADDY เนี่ย เล่าชีวิตในช่วงก่อนจะเป็น pro player หน่อยฮะ
ชีวิตก่อนจะเป็น Pro Player ผมก็เป็นแบบว่า คนที่แบบเป็นนักแข่งเกมปกติเนี่ยแหละครับ แต่ผมแบบว่าก็พยายามลงแข่งรายการเล็กๆไปเรื่อยๆ พยายามเล่นรายการนู้นรายการนี้รายการนั้นไปเรื่อยก็ไม่ค่อยแบบว่าแรกๆก็แบบไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไรครับก็แต่เราก็พยายามของเราอยู่เรื่อยๆครับแรกๆก็คือ
อ่า
PUBG เนี่ยแหละครับ
แล้วความฝันในช่วงแรกที่ฝันนะอยากจะเป็นอะไรครับ
โอ้โฮในช่วงแรกก็คือเรา passion แบบว่าหนักมากเราอยากเป็นนักกีฬา e-sport เนี่ยแหละครับ
แล้วที่บ้านคาดหวังอยากให้เป็นอะไรฮะ
โอ้ที่บ้านไม่ได้คาดหวังอยากให้เป็นนักกีฬาครับที่บ้านคาดหวังอยากให้แบบว่ากลับไปช่วยธุรกิจที่บ้านมากกว่าครับ
อ่า
เขามีธุรกิจที่บ้านแล้วคืออยากให้เราไปดูแลตรงนั้น ใช่ เขาเห็นเราเล่นเกมมากๆหน่อยมากๆหน่อยเขาก็อาจจะดุจะว่าเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรคือทำให้ตัวครูเองเนี่ยตัดสินใจเนี่ยเข้าสู่วงการ e-sport ครับ
ตัดสินใจเข้าสู่วงการ e-sport เหรอครับพี่ตอนนั้นทีมไทยอะเขาได้บินไปต่างประเทศเยอะ
อืม
แล้วมันก็ fade มาเป็นช่วง PUBG ช่วงเป็นมิด PUBG ที่พี่บอยแข่งอะครับ
อืม
คือพี่บอยบินตลอดเลยบินต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วภูก็แบบรู้สึกว่า ภูอยากบินไปต่างประเทศแบบนั้นบ้างแบบที่ไปในฐานะแบบตัวแทนประเทศอะไรอย่างเงี้ยตัวแทนชาติอะไรนู่นนี่นั่น
อ่า
แบบว่าชาติไทยอะไรเงี้ยบลาๆๆแบบ
อืม
ที่มันเป็นตัวแทนของประเทศไทยอะไรเงี้ยพี่
อืมอืม
ก็เลยแบบอยากไปแบบนั้นบ้าง ใช่ครับก็เลยเลือกเส้นทางนี้เพราะอยากบินไปต่างประเทศอยากไปต่างประเทศเยอะๆเพราะการแข่งขันอะไรเงี้ยครับ
อ่าโอเคครับผม คือเราเล่นเกมใช่ไหมเราเคยไปเล่นร้านเกมไหม
เคยครับพี่ไปบ่อยด้วย
อืมแล้วมันจะมีคำพูดที่ว่าเป็นเด็กติดเกมมันดีตรงไหนเนี่ยเรามีวิธีจัดการกับเรื่องนี้ยังไง
ผมว่า สุดท้ายแล้วคือก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะว่าเราก็ต้อง ติดมันจริงๆอะพี่
อืม
เพราะเหมือนแบบถ้าเราไม่ได้ใช้เวลากับอะไรมากๆเงี้ยเราก็ไม่ได้เก่งขึ้นไงนึกออกไหมคือถ้าเราอยากเก่งขึ้นเราก็ต้องใช้เวลากับมันให้ได้เยอะๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราอยากมีเส้นบางๆระหว่างเด็กติดเกมกับเราอยากเป็นนักกีฬาเงี้ยเราก็ต้องแบ่งเวลาให้มันดีไม่ให้มันไปกระทบส่วนอื่นที่เราเองก็มีทางนั้นเหมือนกันอย่างเช่นการเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
การเรียนการพักผ่อน เราก็ต้อง manage ให้มันดีแล้วเราก็เอาเวลาตรงส่วนที่เราเหลือนั่นน่ะ เอาเราไปเล่นเกมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเล่นแต่เกมทั้งวันทั้งคืนนู่นนี่นั่นจนเรียนเราก็ไม่ได้
อืม
นู่นนี่นั่นเราก็ไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ไม่ได้อะพี่
อ่าโอเคโอเค
ใช่ครับก็ต้องแบ่งให้เป็นต้องแบ่งให้เป็นครับ
ความสำเร็จบนเส้นทาง PUBG Esports เนี่ยของเราเนี่ยที่เคยได้มาเนี่ยมีอะไรบ้างเอาคร่าวๆพอที่พอจะจำได้
ความสำเร็จ PUBG เหรอครับพี่
อืม
ก็ ก็เป็น PCS แล้วกันครับ PCS 3 กับ PCS 4 ได้ double แชมป์แบบ back to back 2 รอบ
เออ
เป็นทัวร์นานาชาติ แล้วก็ทั้ง 2 รอบก็ทำให้เราได้ไป World ทั้ง 2 ครั้ง PGIS แล้วก็ PGC 22 ป่ะ 21
เออเออเออ
ใช่พี่
คือความรู้สึกเล่า
แล้วที่เหลือก็เป็นพวกแชมป์โปรลีกอะไรเงี้ยครับ
ก็คือได้มาหมดแล้วใช่ไหม
ได้มาหมดแล้วพี่ยกเว้นแชมป์โลกนะ
อืมอืมแล้วความรู้สึกตอนที่เราได้ไปเล่นในเวทีระดับโลกที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยความรู้สึกเราเป็นแบบไหนเล่าให้ฟังนิดหน่อย
ได้มาหมดแล้ว ครับ PGC นี่ความตื่นเต้นน้อยลงเยอะครับ เพราะมันเคยระดับโลกครั้งที่ 2 มันแบบว่า คือเราเคยตื่นเต้นมากๆจาก PGI แล้วเราก็เครียดมากๆ ที่คนดูด่าเราเยอะมากจาก PGI อะไรเงี้ย
อืม
แต่พอมาเป็นแบบ feel PGC อ่ะ คือเราเริ่มรู้อะไรมากขึ้น เริ่มจัดการปัญหาหลายๆอย่างได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ การ manage จิตใจหรือการแบบว่ารับมือกับปัญหาอะไรที่มันเป็นปัญหาภายนอกอะพี่
อืมเราผ่านมันมาแล้วเราก็พอจะรู้วิธีรับมือกับมันแล้ว
แล้ว ใช่ ใช่ เราก็เลยทำได้ดีขึ้นในเรื่องของจิตใจนะพี่ แต่ผลงานก็อีกเรื่องนึงอะไรอย่างงี้
อืม
เพราะว่าผลงานเราก็ไม่ได้ดีมากครับพี่ PGC แต่เราก็ทำเต็มที่อะแหละ
นอกเหนือจากถ้วยแชมป์ต่างๆที่เราได้มาแล้วเนี่ยมันสร้างอาชีพให้เราด้วยใช่ไหม
ครับ
ช่วยเล่าให้หน่อยว่าอาชีพที่เราทำอยู่ตอนนี้มันเริ่มมาได้ยังไงฮะแล้วมันเกี่ยวข้องกับ e-sport ยังไง
อาชีพที่เราทำอยู่ตอนนี้ คือจุดเริ่มต้นที่ผมมาเข้าบุรีรัมย์คือมันมีการที่ทีมผมทีมเก่าผมชื่อ Daytrade Gaming ครับ
เออ
ทีมนั้นเกิดการแยกย้ายกัน
อืม
พอแยกย้ายกันเสร็จปุ๊บบุรีรัมย์ก็เลยซื้อตัวผมมาฉีกสัญญาผมมา ให้มาอยู่ที่นี่ พอผมมาอยู่ที่นี่ปุ๊บ ผมว่าแข่งกับชุดนี้นี่แหละ แล้วเหมือนมันคลิกกันแล้วมั้งพี่ หลายๆอย่างมันคลิกกันหลายๆอย่างมันแบบว่า มันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เราก็เลยแบบว่าเล่นดีกันมากๆ ก็เก็บ achievement กันโคตรเยอะนู่นนั่นทั้งไทยและเทศอะไรเงี้ยพี่
อ่า
ก็เลยกลายมาเป็นตอนนี้ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเค
บุรีรัมย์มาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบว่ามีทุกวันนี้เลยพี่
อืมก็คือเราได้เห็นชื่อ EADDY เนี่ย ที่แบบจำไม่ได้แม่นเลยก็อยู่บุรีรัมย์เนี่ยแหละใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
เออ
เพราะว่าแบบตอนอยู่บุรีรัมย์มันฝากผลงานเยอะจริง ตอนเนี้ยฝากผลงานเยอะจริง
แล้ว
แต่ตอนอยู่เดทเทดมันยังไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ยพี่
ใช่ใช่ใช่แล้วว่าเราต่อยอด จากตรงนี้ยังไง มีไปทำสตรีมเมอร์มีไปทำอย่างอื่นด้วยไหม
ทำสตรีมเมอร์ด้วยครับ เราก็ stream ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าแบบด้วยความที่มันก็เป็นผลพวงอีกอย่างหนึ่งกับการแข่งเหมือนกันที่แบบว่าเราแข่งในที่ที่มันแบบ มีคนดูเยอะมีกล้องมีอะไรมีจับเยอะอะไรเงี้ยพี่
อืม
คือถ้าเกิดสมมุติเราทำผลงานได้ดีเป็นที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาตรงเนี้ยไปต่อในเรื่องของการ stream เราได้ด้วยแล้วก็ทำให้เรา stream แล้วเราก็มีคนรู้จักเราเข้ามาทักทายเรา ผลงานดีผลงานแย่ก็มีคนมาคอยให้กำลังใจเราคอยทักทายกันอะไร
อ่า
มันก็เป็นผลพวงจากการที่เราแข่งนี่แหละแล้วเราเป็นที่รู้จัก ในวงการนี้ดีกว่าประมาณนั้น
ใช่ใช่
ใช่ครับพี่ก็ช่วยในเรื่อง
โอเค
stream ด้วย ในเรื่อง stream ก็จะได้รายได้เข้ามาอีกอะไรเงี้ยเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้เรามีรายได้เพิ่ม
อ่าก็ประมาณนี้คิดว่าอะไรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขนาดนี้ฮะ
ใช่พี่ ผมคิดว่ามัน ผมเจอเพื่อนๆที่แบบว่าตั้งใจเหมือนกันดีกว่าคือต่างคนต่างแบบ มีความตั้งใจที่มันเหมือนกันอยากจะผลักดันตัวเองไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็บวกกับสังกัดที่อยู่มาทุกสังกัดอะก็พร้อมผลักดันเด็กๆทั้งหมดเลยทั้งการ support เงินเดือนค่ากิน หรือแบบ อะไรหลายอย่างอะไรนะครับพี่
เออ
มันแบบมันช่วยผลักดันกันใช่ครับพี่ผมว่า ทัศนคติ แล้วก็การ manage อารมณ์ พวกแบบเวลาอยู่ในสถานการณ์ที่มันแย่ๆหรือทีมมันกำลังแย่หรือเราพลาดหรือเราอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง
อืม
manage หรือเราต้องควบคุมอารมณ์ให้มันดีอะไม่งั้นเราก็จะทำให้แบบทีมมันพังไปได้อะไรเงี้ยพี่บางทีคือ
อ่า
mood ทีมมันสำคัญมากเลยกับการแข่งขันอะไรเงี้ยบางทีเราคิดอะไรไว้ในใจเราก็เก็บไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวจบวันเราค่อยมาคุยกันอีกทีอะไรเงี้ยการพูด blame กันระหว่างเกมมันเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากอยู่เหมือนกัน
อ่า
อารมณ์เราต้อง manage ให้ดีทัศนคติเราก็ต้องดี
โอเค
การแบบยังไงอะแบบรู้หน้าที่อะไรเงี้ยครับพี่ส่วนที่เหลือมันก็อยู่ที่การฝึกฝนแล้วครับ
อืมระเบียบวินัยใช่ไหมอะไรประมาณนี้
ใช่พี่ใช่เป็นฝนแล้วครับใช่
ฝากวลี เด็ดถึงผู้เล่นมือใหม่ที่อยากมีประสบการณ์แบบเรา และผู้เล่นเดิมที่อาจจะเขาเรียกว่าล้มเลิกความพยายามไปแล้วหน่อยให้กลับมาลงแข่งในรายการ PUBG Rising Star ตรงนี้หน่อย
ผมเชื่อในเรื่องแบบว่าถ้าเราตั้งใจถ้าเราพยายามอะคือเราทำได้หมดทุกเรื่องแหละ รู้สึกว่ามันแบบว่าอยากให้ทุกคนแบบอย่าไปท้อกับมันหรือแบบว่าอย่าไปแบบ เลิกแบบเลิกพยายามอะพี่ เพราะแบบเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราพยายามอะไอ้2ปีนั้นที่เราพยายามมามันอาจจะสูญเปล่าก็จริงมันอาจจะแบบล้มลุกคลุกคลานก็จริงแต่ปีที่3เราอาจจะดีก็ได้ไง
อืม อืม
เพราะอย่างภูอะภูก็พยายามมา2ปีเต็มๆแบบว่า แบบจับลมเลยนะแบบไม่ดีเลยอะพี่รายการนู้นรายการนี้ก็ไม่เข้า final ยังไม่เข้าด้วยซ้ำอะ พอมันมาเป็นปีที่3ปุ๊บอะจู่ๆมันก็มาของมันเองอะมันแบบไม่รู้สิบทมันจะมามันก็มาอะพี่
อืม
ถ้าเราตั้งใจจริงๆผมว่าเราก็ทำได้ผมยังใช้เวลาตั้ง2ปีอะนานนะ2ปีอะผมว่าที่แบบไม่วกไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแข่งอยู่อย่างนั้นอยู่2ปีจนแบบจนประสบความสำเร็จอันนี้ก็อยากให้แบบ อย่าไปยอมแพ้ทุกแพ้อะไรอย่างงี้
เดี๋ยวให้ภู
ครับ
ชวนพี่ๆน้องๆมาลงแข่งกันหน่อย
ก็สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากหาประสบการณ์อยากแข่งขันนะครับแล้วก็อยากต่อยอดในเส้นทางของ Pro Player นะครับก็ตอนนี้โอกาสมาถึงแล้วนะครับผมเป็นทัวร์ PUBG Rising Star นะครับก็มาสมัครกันเยอะๆครับผมทุกคนขอบคุณครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณน้อง EADDY มากฝากช่องทางติดตามนิดนึง
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ก็ช่องทางติดตามก็แฟนเพจ EADDY เลยครับแล้วก็ Twitch stream บ่อยครับอยู่ที่ Twitch EADDY_ ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณน้อง EADDY มากไม่รบกวนเวลาและ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โอกาสสำหรับทุกคน ศึกการแข่งขันของเหล่ามือสมัครเล่น PUBG BATTLEGROUNDS RisingStar Amateur Tournament หากคุณมีแสงอยู่ในตัว ฉายมันออกมา แล้วเราจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะสมรภูมินี้ปลอดโปรเพลเยอร์